สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็ติดตั้งกล้อง imilab C สามสิบ นะครับอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นเลย มาดูวิธีการกันเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยวิธีใช้งานเขาจะต้องใช้งานผ่านแอปที่ชื่อว่า imilab Home นะครับ ใครยังไม่มีเข้าไปดาวน์โหลดก่อนได้เลย มีทั้งบน Android แล้วก็ iOS นะครับ เมื่อกล้องมาปุ๊บเนี่ยเริ่มกันเลยก็คือเอาเสียบสาย micro ยู เอส บี ที่เขาให้มานะครับ เข้ากับตัวกล้องนะครับด้านหลังเสียบเข้าไปเลยปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้ไปเสียบกับแหล่งจ่ายไฟก็คือหัวชาร์จมือถือนั่นเองนะครับง่ายที่สุดเลยหาที่เป็น ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับหัวชาร์จปกติ แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมขอเสียบกับ power bank ก่อนละกันเพื่อความสะดวก นี่นะครับ เมื่อเสียบปุ๊บก็จะมีไฟสีส้มขึ้นด้านหน้ากล้องแบบนี้อ่าอันนี้พอขึ้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือว่าตัวกล้องเขาก็บูตเสร็จพร้อมใช้งาน มาที่มือถือเลยนะครับ ตัวแอปเราก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ เรากดบวกที่มุมขวาบนมือถือเนี่ยก็จะสแกนหากล้อง ปกติถ้าสแกนเจอก็จะขึ้นข้างบนเลย แต่ถ้าสแกนไม่เจอไม่เป็นไร เราทำแบบ manual ได้ เราก็กดที่ imilab C สามสิบ นะครับ ก็จะมีขึ้นให้สแกน คิว อาร์ code หันที่ด้านใต้กล้องจะมี คิว อาร์ code อยู่สแกนได้เลย สแกนเรียบร้อยนะครับ มาที่ด้านหลังนะครับ จะมีปุ่ม Reset อยู่ข้างๆที่เราเสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ ให้กดค้าง
Reset succeed.
เรียบร้อยจะมีเสียงพูดมาแบบนี้
Device booting.
จากนั้น
Please wait.
เราก็รอนะครับ ถ้ารีเซ็ตสำเร็จนะครับ ไฟจะขึ้นสีส้มแบบนี้เลย เดี๋ยวเรารอก่อนเขาจะพูดว่า waiting for connection นะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
Please use imilab app to connect device. Waiting for connection.
เขาพูดแล้วครับผมเราก็กดติ๊กถูกที่หน้าจอแล้วก็กด next ได้เลย เสร็จปุ๊บเราต้องมาเลือก Wi-Fi ที่เชื่อมต่อนะครับสำหรับตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับ ถ้ามือถือเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ต้องการใช้อยู่แล้วเนี่ยเราก็ใส่รหัสได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่เราก็กด switch to another network นะครับ จากนั้นก็เลือก Wi-Fi ตัวที่ต้องการเชื่อมต่อให้เรียบร้อย กลับมานี่นะครับ ชื่อ password ใส่ให้เรียบร้อย แล้วกด next ต่อได้เลย
Waiting for connection.
ขึ้นมาแบบนี้กด connect เลยครับ
Connecting. Please wait. Connection to Wi-Fi completed. Account binding successfully.
อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ สามารถตั้งชื่อกล้องใหม่ได้เลย แต่จะใช้ชื่อเดิมๆก็ได้นะครับ เรากด use now เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้นะครับ กล้องใช้ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการใส่ micro เอส ดี นะครับ วิธีทำนะครับ ให้ดันกล้องขึ้นมาเลยครับ จะเห็นว่ามันมีช่อง micro เอส ดี อยู่ข้างล่างนะครับ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ หันการ์ดขึ้นปกติ เราก็ดันให้เป็นเสียงดันใช้มีเล็บนิดนึงนะครับ ดันแก๊กปกติใช้งานได้เลยนะครับ เรามาดู ยู ไอ กล้องกันนะครับ ตัวข้างใหญ่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัว ที่เป็นจอยสติ๊กนะครับ ไว้ควบคุมกล้องหันซ้ายหันขวาอะไรแบบนี้นะครับ มุมซ้ายบนนะครับ จะเป็นปุ่ม Sleep คือให้ตัวกล้องเนี่ยปิดชั่วคราวในกรณีที่อาจจะไม่อยากให้กล้องจับภาพอะไรตอนไหนนะครับ ต่อมานะครับคือความละเอียดวิดีโอตัวนี้ก็ได้ความสามความละเอียดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ สองจุดห้า เค นะครับสำหรับตรงนี้เวลาปรับนี้ก็จะมีผลก็คือเวลาเรา stream ภาพผ่านอินเทอร์เน็ตนะ อย่างเช่นบางทีเรา stream ผ่านเน็ตมือถือ ซึ่งเราอาจจะ มีอินเทอร์เน็ตที่จำกัดหรือความแรงอินเทอร์เน็ตไม่มากเนี่ยเราก็สามารถลดความละเอียดลงได้เพื่อที่สามารถดูเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ ตัวต่อมาที่เป็นรูปลำโพงเนี่ยครับก็คือตัวกล้องตัวนี้เขาจะมีไมโครโฟนในตัวดังนั้นตัวลำโพงเนี่ยเขาก็จะเราสามารถ ฟังเสียงจากที่อยู่หน้ากล้องได้เลย ต่อมานะครับที่เป็นรูปกล้องเนี่ยครับจะเป็นการแคปภาพตัวภาพวิดีโอเนี่ยเข้ามา ที่ในมือถือ อันถัดมาที่จะเป็นรูปกล้องวิดีโอเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นการ แคปเป็นวิดีโอเลยเป็นภาพเคลื่อนไหวเลยนะครับที่เป็นภาพไลฟ์ของกล้องเนี่ยมาเก็บไว้ในมือถือนั่นเอง สุดท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นการขยายเต็มหน้าจอครับ เพื่อจะได้เห็นภาพใหญ่ๆ ต่อมาเรามาดูด้านล่างกันนะครับ อันแรกนะครับ Event ตรงนี้นะครับก็จะศูนย์รวมการแจ้งเตือนถ้ากล้องมีการแจ้งเตือนแล้วมันมีการเก็บภาพเอาไว้เนี่ยครับก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ แต่อันนี้เนื่องจากว่าเพิ่งเริ่มเชื่อมต่อกันสดๆเมื่อกี้ ดังนั้นก็เลยยังไม่มีอีเวนต์อะไรนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะต้องการให้กล้องเนี่ย มีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ คือเข้ามาที่มุมเนี่ยตัวมุมขวาบนที่เป็นรูป เฟืองนะครับ แล้วกดเปิดอีเวนต์ครับ อันแรกคือ human tracking นะครับ คือกล้องเนี่ยครับจะมีความสามารถในการหันตามคนนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้มีการหันเล็กน้อยตามตากล้องเราที่ขยับไปขยับมานะครับ อันนี้ก็ทำให้เวลามีคนผ่านหน้ากล้องเนี่ยเขาก็จะบันทึกวิดีโอตามได้ว่าคนเดินไปที่ไหนยังไงนะครับ ตัวต่อมานะครับ unattended detection นะครับ ก็คืออันนี้บางที อย่างเช่น เรากำหนดเวลาได้ว่าณตอนเวลานี้ควรจะมีคนมาอยู่ที่หน้ากล้อง แต่ถ้าไม่มีเนี่ยจะให้แจ้งเตือนนะครับนี่ครับสามารถ ตั้งชื่อได้ว่าใช้ชื่ออะไร ต้องการให้ทำซ้ำ วันไหนบ้างคือทำครั้งเดียวหรือทุกวันทุกอาทิตย์ เฉพาะวันธรรมดาเฉพาะวันหยุดอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ตั้งเวลาเริ่มแล้วเวลาจบ อันนี้ ในการใช้งานนะครับที่เขาบอกมาก็คืออาจจะเป็นแบบว่าวางไว้ที่ โต๊ะเรียนหรือโต๊ะกินข้าวหรือว่าอาจจะเป็น ที่ประตูบ้านอะไรแบบนี้อย่างเช่นว่าเวลานี้ลูกคุณจะควรจะกลับบ้านได้แล้วถ้าประตูบ้านเนี่ยยังไม่มีเปิดยังไม่มีคนเข้ามาก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเออมันผิดปกติแล้ว หรือวางไว้ที่โต๊ะกับข้าวโต๊ะอาหารอย่างเช่นว่าปกติแล้วคุณ มีคนแก่อยู่บ้านแล้วเขาจะต้องมากินข้าวเป็นเวลาถ้าเขาไม่มากล้องก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเออตอนนี้จริงๆคนจะมีคนมาที่หน้ากล้องแล้วนะแต่ตอนนี้ไม่มีก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ push interval ก็คือตัวนี้จะเป็นความถี่ในการที่กล้องจะส่งการแจ้งเตือนมาที่มือถือนะครับว่าต้องการถี่แค่ไหนนะครับถ้าถี่มากๆก็ดีนะครับเราก็จะรู้แบบว่า real time ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ถ้าถี่เกินไปเนี่ยเราเองเนี่ยแหละครับจะรำคาญว่าทำไมมันแจ้งเตือนถี่คือบางทีมันอาจจะเป็นอีเวนต์เดียวกับก่อนหน้านี้แล้วเราก็สามารถปรับ ความถี่ได้ตามใจชอบเลยนะครับอันสุดท้ายคือ Event Notification นะครับก็คือว่าต้องการให้มันแจ้งเตือนอะไรเข้ามาที่กล้องบ้างนะครับอันแรกก็คือ Human นะครับก็คือถ้ามีคนเดินเข้ากล้องนั่นเองตัวถัดมาคือ Motion ก็คือมีการเคลื่อนไหวใดๆก็ตามนะครับที่ไม่ใช่เป็นคนนะครับอาจจะเป็น รถวิ่งผ่านมีสัตว์วิ่งผ่านหรือบางทีถ้ามีต้นไม้แล้วลมพัดแรงมากๆเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกันอันสุดท้ายคือ Sound Detection ก็คือถ้ามีเสียงดังแบบดังผิดปกติเข้ามาในกล้องนะครับอาจจะเป็นเสียงเด็กร้องเสียง สุนัขเสียงหมาเห่าอะไรแบบนี้นะครับหรือมีเสียงของตกแรงๆเสียงรถวิ่งผ่านที่ดังผิดปกติก็จะมีการแจ้งเตือนได้เราสามารถเลือกเปิดปิดได้หมดเลยนะครับ และนี่ก็คือตัวการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับตัวต่อมานะครับ iMi Cloud ตัวนี้คือเป็นบริการที่เสียเงินของ iMi นะครับที่จะบอกว่ามีตัวระบบ Cloud ของเขาในการเก็บข้อมูลแทนที่ต้องใช้ micro เอส ดี นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือตัวรูปโทรศัพท์เนี่ยครับ จะเป็นการโทรเข้ามาที่กล้องนะครับกล้องเนี่ยมีทั้งไมค์แล้วก็มีทั้งลำโพงในตัวก็จะเป็นคล้ายๆระบบอินเตอร์คอมนั่นเองเราสามารถ คุยกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้เลย นะครับ Playback อันนี้ก็คือการเล่นนะครับคือถ้าเราใส่ micro เอส ดี card เข้าไปเนี่ย เราก็สามารถบันทึกวิดีโอแบบว่าสดๆเนี่ยเอาไว้ดูย้อนหลังได้เลยว่าเป็นเนี่ยช่วงไหนบ้างนะครับแล้วพอมันบันทึกเต็ม micro เอส ดี card เนี่ยครับเขาก็จะวนกลับมาบันทึกซ้ำเหมือนพวกกล้องหน้ารถนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้ก็จะมีเพิ่งมีแค่นิดเดียวนะครับ นั่นเองนะครับ ต่อมามาดูไอคอนมุมขวาบนนะครับก็จะมีการเข้าตั้งค่าของกล้องนะครับอันแรกคือ status light นะครับก็จะเห็นว่ากล้องเนี่ย จะมี ไฟ อยู่ด้านหน้านะครับว่ากล้องทำงานอยู่ซึ่งบางทีเนี่ยไอไฟตัวนี้อาจจะสร้างความรบกวนในการใช้งานคือมันอาจจะแยงตาอะไรอย่างนี้ หรือเราไม่อยากให้รู้ว่ากล้องเปิดอยู่เราก็สามารถปิดมันได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว Sleep นะครับ ก็สามารถตั้งได้ด้วยว่าจะให้กล้อง Sleep ช่วงไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมีตัว เอ ไอ Cruise นะครับ เอ ไอ Cruise เนี่ยคือเป็นการกำหนด pattern ล่วงหน้านะครับ ว่าให้กล้องเนี่ยหมุนยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับเป็นพาโนรามาก็คือหมุนรอบพืดแล้วก็วนกลับนะครับ ก็สามารถเลือกตั้งเวลาได้เลยว่าจะให้มันเริ่มตอนกี่โมงให้ทำซ้ำนะครับแบบไหนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่มันจะหมุนเนี่ยใช้เวลากี่นาทีอะไรแบบนี้นะครับ หรือเราจะตั้งเป็น preset เองก็เลยก็ได้นะครับ ว่าจะให้มันหมุนไปช่วงแบบส่วนไหนบ้างยังไงนะครับ คือตั้งได้หมดเลยสำหรับคนที่ต้องการให้กล้องมีการหมุนตามเวลาที่กำหนดนะครับ Rotate Image นี่ก็คือว่าปกติเนี่ยเราใช้กล้องมุมนี้นะครับ แต่บางคนอาจจะนำไปติดบนเพดานแบบนี้ ก็จะทำการปรับภาพเนี่ยให้มันตรงให้ไม่งั้นภาพมันจะตีลังกานั่นเองนะครับ Low Light Full Color นะครับ โหมดนี้ก็คือเวลาที่เราใช้ในที่ปกติกล้องนะครับ ตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์เขาค่อนข้างดีเขาสามารถเก็บภาพในที่แสงน้อยได้ดี ปกติเวลาพอแสงน้อยๆเนี่ยครับกล้องจะสลับเป็นโหมดขาวดำทันที แต่ถ้าเปิด Low Light Full Color เนี่ยกล้องจะพยายามใช้งานเป็นภาพสีให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่จะสลับเป็นขาวดำนั่นเองนะครับ เรามาดู More Setting นะครับ ก็จะมีตัว Watermark Watermark เนี่ยก็คือจะมีตัว Time Stamp บอกนั่นเองว่ากี่โมง แล้วก็มีตาของ imilab แปะเอาไว้นะครับ แล้วก็มี Lens Distortion Correction ตัวนี้ก็คือเป็นการปรับภาพให้ไม่มีความเบี้ยวนั่นเอง ถ้าเปิดไว้ครับ เราก็จะได้ภาพที่ไม่มีความเบี้ยวความเอียงอะไร แต่ถ้าปิดเนี่ยครับ เราจะได้มุมมองภาพที่มากขึ้น แต่เวลาบริเวณขอบๆเนี่ยครับ มันก็จะมีความแบบโค้งๆนิดนึงนะครับ อันสุดท้ายคือ Wide Dynamic Range Mode นะครับ คือโหมดนี้เขาจะช่วยเนี่ยตามภาพที่เห็นในจอเลยคือเนี่ยเขาจะปรับภาพใหม่ทำให้ที่สว่างมากๆเนี่ยครับก็มองเห็นชัดที่มืดมากๆก็มองเห็นชัดนะครับ แต่จะต้องแลกมาด้วยก็คือว่าบางทีอาจพวก time stamp เนี่ยอาจจะมีสีสันเพี้ยนไปได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการแชร์กล้องตัวนี้ให้ ไอ ดี อื่นสามารถดูได้นะครับ ให้มาที่ General Setting แล้วเลือกที่แชร์นะครับ แล้วก็กดเลือก Share it with imilab นะครับ แล้วก็ใส่ตัว ไอ ดี ของ imilab ของคนที่เราต้องการแชร์เนี่ยแล้วกดโอเคเขาคนนั้นเขาจะสามารถกดเข้ามาดูได้เลยเหมือนกันเลยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานของเจ้ากล้อง imilab C สามสิบ นะครับ สามารถไปใช้งานกันได้เลย ส่วนใครที่มีคำถามข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ตรงช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Channel เราด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ